สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้พบกับนินิวนะคะ
วันนี้พบกับแนนโนตค่ะ
พวกเราสองคนนะคะอยู่ที่เต็นท์ KUM รถสวยสาขาโค
โคราช
รา ช สำหรับรถที่นำเสนอวันนี้นะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ 10 ล้อดัมแม่เดี่ยว Hino victor นะคะ เครื่อง 344 แรงรถปี 60 นะคะ กระบะของน้องนะคะ เป็นกระบะแท้ 3 มิตรค่ะ ความยาวของกระบะนะคะอยู่ที่ 6.50 เมตร ความกว้างค่ะอยู่ที่ 2.41 เมตร แล้วก็ความสูงนะคะอยู่ที่ 1.50 เมตรเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันนะคะ
สวัสดีครับ คุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง หากไม่มีใครบ้านอยู่ไหน ผมคนนี้อาสาไปส่ง จะมองตรงไหนดูยังไง เธอก็สวยน่ารักไปหมด หนุ่มบางปะกงไม่ได้แกล้งชมพูด สวัสดีครับ คุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง หากไม่มีใครบ้านอยู่ไหน ผมคนนี้อาสาไปส่ง จะมองตรงไหนดูยังไง เธอก็สวยน่ารักไปหมด หนุ่มบางปะกงไม่ได้แกล้งชมพูด สวัสดีครับ คุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง
รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,690,000 บาท คุณลูกค้าที่เครดิตดีๆ มีรถบรรทุกแล้ว ออกรถที่ 50,000 บาทจบค่ะ ทางเต็นท์ของเรานะคะ ก็ยังมีไฟแนนซ์รับรองมีประกอบการให้เช่า แถมดอกเบี้ยเนี่ย 5.5 บาทต่อปีเองเท่านั้นนะคะ
ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ มาดูรถได้ที่เต็นท์ KUM รถสวยสาขาโคราชนะคะ เต็นท์ของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ โทรสอบถามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลย บ๊ายบาย